สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ตรงกับวันที่28เมษายน2564นะครับ ผมสิพามาเบิ่งกบกินอาหารพี่น้อง สังเกตดีๆพี่น้องสังเกตดีๆกบกินอาหาร มันสิมีสองประเภทนะครับ ประเภทหนึ่งคือนั่งอยู่ซื่อ นั่งแล้วก็ทากินอยู่นี่เห็นบ่นี่ตัวใหญ่ เห็นบ่พี่น้องตัวใกล้เฮานี่
เขาเสียมันออก
เห็นบ่ ตัวนี้เขากินอิ่มแล้วมาทายบ่ทันมั้งหั่น คิดบ่ทัน ผมก็คิดออกนะครับ เห็นบ่ตัวใหญ่เขากินอิ่มแล้วเขานั่งสลายอยู่ซื่อนะครับ นี่ตัวล่องๆลงไปมากินนะครับ ตัวล่องบ่กล้ามากินเลยมันหยาด นี่ตัวมันมีแต่ตัวใหญ่เลยพี่น้องหมู่นั่งอยู่ทางใน ตัวน้อยบ่มีเลย เฮาสิบ่เห็นเด้บัดยามพุ่นน่ะเฮาตักขึ้นไปพุ่นจังค่อยเห็นตัวน้อย เอ้าตัวน้อยมันขึ้นมาแต่ไสเพิ่นว่าเด้ยามมันตักขึ้นไปบ่ครับ อันนี้คือการเลี้ยงกบนะ การเลี้ยงกบ ถือว่าการเลี้ยงกบเลยพี่น้อง การเลี้ยงกบเล็กนะครับนี่ เขาเลี้ยงอย่างกันยังไงนะ ผู้ลางคนเพิ่นว่า ข่อยเอามาพันตัวมันก็เหลืออยู่300ตัวเพิ่นว่ายามใหญ่ขึ้นมา มันมีอยู่สาเหตุมีหลายสาเหตุนะครับ นี่เห็นบ่นี่ นี่สาเหตุหนึ่ง เห็นบ่ครับสองตัวสองไก่ตัวน้อยหนึ่งมันจ้อย นี่ จ้อยหยังพี่น้องมันบ่กินอาหารเลยพี่น้องเห็นบ่มันบ่กินเลยซื้ออยู่นั่นตัวหนึงมาอีกแล้ว เพิ่นก็สิมาหากินนั่นแหละว่าเพราะว่าตัวใหญ่มันเศร้าอิ่มเพิ่นหมดแล้วหมดแล้วพี่น้อง เพิ่นก็มาหากินเสียดกินเลี้ยวเหลียนั่นล่ะ บ่กล้าก็มาหาตัวใหญ่มันเถาะตัวเด่นตัวใหญ่อิ่มหมดล่ะ นั่งสักลากอยู่ เพิ่นค่อยๆมากินทีหลังต่อไปมันย่านเขานะครับ มันบ่ชัดเจนบ่พี่น้องมาเบิ่งให้ใกล้พี่มาเบิ่งพี่ เห็นบ่พี่มีแต่ตัวน้อยๆพี่ หนีซะแล้วย่านตัวใหญ่กัด นั่น กินก็บ่กล้ากินนะพี่น้องนี่ละสาเหตุที่ว่ากบมันคือบ่ทอกันมันคือบ่เหลือ ก็กินบัดนี้ ก็บ่กินเหี้ยนั่นตัวบัดนี้ลบเขานะพี่น้อง ลบเขาบัดนี้ ตัวใหญ่เพิ่นก็มีใหญ่ขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเลยพี่น้อง แต่ตัวใหญ่ขึ้นมาก็หมู่ พูดนั่งสักลากอยู่ หมู่นั่นก็น้อยลงบ่ล่ะตัวนี้ก็ใหญ่ขึ้นบ่ล่ะเตะกันแล้วพี่น้องบัดนี้ นี่ ตัวใหญ่ก็มาเตะตัวน้อยๆแล้วมันก็หมดตัวพี่น้อง ใหญ่กว่ากันหลายเด้ หลายเท่าเด้พี่น้อง3เท่า4เท่าเลยเห็นบ่นี่ตัวน้อยเห็นบ่ เขาบ่ยอมกินอาหารนะครับ เขาย่าน ตัวใหญ่นะครับ นี่มันเป็นสาเหตุหยังว่ากบมันคือบ่ยั่งว่าเด้ ตักขึ้นมาคือกบน้อยคือหลายแท้อ้วนที่แรกคือว่ามีกบน้อยนะครับบางคน ตักขึ้นมาเบิ่งนะครับตักขึ้นมา ขายนะครับ บัดตักขึ้นมาก็ตัวน้อยคือหลายแท้ ที่จริงเขาเบิ่งบ่หมดนะครับ ตัวน้อยก็หลายเด้คุณนะ มันอยู่อ้อมผาไปนะพี่น้องเห็นบ่อ้อมผาไปเห็นบ่พุ่น เต็มอยู่ครับพุ่น อยู่ในอยู่ฝั่งนี่มีตัวน้อยๆไป นับบ่น้อยเด้อนั่นหลายกว่าตัวใหญ่พุ่นเบิ่งเผลอๆนะครับ แต่ว่ากบน้อยอีกทีแรกคือมัน บ่ทันตักเนาะมันคือมีแต่ตัวใหญ่แท้ ตักขึ้นมาคือมีตัวน้อยว่าเด้ ตัวน้อยมาใส่มันหลายแท้ มันบ่หลายจังไดพี่น้องมันอยู่ขอบพุ่นนะ ครับ จักหน่อยก็เป็นเหยื่อของหมู่นี้ หมู่นี้ก็กินกับหมดนั่นตัวบัดนี้ กบซื้อมา1,000ตัวเจ้าเอาส่งมาข่อยครบบ่เพิ่นว่า คือเหลืออยู่500นึงเพิ่นว่า มานับใหม่ แม่นแล้ว ตอนเอาไปมันครบอยู่แล้วตอนมาก็มือละตัวสองตัว สมมุติมีกบใหญ่อยู่50ตัวบ่ล่ะ มันก็นำ50ตัวบ่ล่ะมือหนึ่ง ก็นำมือละสองตัวก็100นึงเงินบ่ล่ะหมดพอดีพี่น้อง นี่แหละวิธีการแก้ปัญหาเขานี่ง่ายมากครับ แยกไส้เลยพี่น้องแยกไปอยู่บ่อไหมนะครับ มื้อนี้ผมสิจัดการแยกไส้ มือใหญ่ก็ส่งเลย จับส่งพี่น้องเลย มือน้อยก็เจ้าไอ้นี่ละ นะครับ ร่วมกันไว้ลากๆไว้นี่ เขาก็ติดตั้งต้นไม้ก็ใหญ่ไม้ก็จับไป มันเป็นกบ เขาเอิ้นหัวกบทั้งหมดเลยนี่พี่น้อง ในหัวกบมันก็มีหางกบคือเก่า หางกบคือมันบ่ใหญ่เนี่ยแต่ว่าก็เป็นหัวกบคือเก่านะครับ มันบ่กินอาหารก็บ่ใหญ่นะครับ นี่แต่ว่า มันบ่เลวร้ายเด้ กินขึ้นมากก็ใหญ่ทอกันนี่เขาไล่กันไล่กันเขาเดี๋ยวเพื่อไกลนะครับถ้าหมูนี่บ่กินอาหารนะครับถ้าหมูใหญ่บ่กินอาหารนะครับ นี่นะครับมูลเหตุ ว่าไปยังกบ มันเป็นไปใส่หมดนะครับ นั่นแหละในบ่อนี่ก็มีหน่อยมีใหญ่คือเก่านะครับ เอาคลิปนี้ก็ซ้ำนี้เนาะครับพี่น้องพอกันคลิปหน้า ปลูกต้นตะไคร้ไว้แล้วลืมซับตะไคร้ด้วยพี่น้อง ซับตะไคร้กดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่าสวัสดีครับ